ครับพี่น้องสวัสดีครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องของเฮาครับมา อ่า เกี่ยวข้าวแล้วก็สนทนากันครับพี่น้องเฮาครับ ครับพี่น้องอ่า อาการนะครับของรถนะครับพี่น้องครับซ่อมหนักนี่ อย่าเพิ่งโทษผู้ขับเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า อ่ามันเบิดอายุของมันก็มีครับพี่น้องยางจังยางจังแท็กจังซี่นะครับจังรถ อ่าผู้ใหญ่บ้านนี่นะครับพี่น้องครับ ผู้ใหญ่บ้านสมบัตินี่ยางตลาดนี่ นะครับ อ่ามันก็ครบ อายุของมันครับพี่น้องคือสี่ปีห้าปีนะครับ กันสี่ปีกับห้าปีนี่พี่น้องระวังเลยนะครับเพราะว่า อ่าคนขับก็ขับเองครับนี่ ขับเองกับหลานชายเขาก็ ขับซอยยามเขากินข้าวนะครับ อ่ายามเขาติดภารกิจนะครับพี่น้องยามติดประชุมนะครับเขาก็ขับ นะครับขับซอยนะครับ ก็บ่มีปัญหาอิหยังครับขับก็บ่เกิดหยังขึ้นครับแต่ว่า อ่าเขาขับเอง ครับพี่น้อง มันก็ได้ซ่อมใหญ่คือกันครับพี่น้องเบิดเป็นแสนนะครับ นี่ ผมได้ยินแต่ YouTube เขาเจ้าเขียนบอกว่า อ่าลงช่องนั้นช่องนี้ว่า ซ่อมรถเกี่ยวเบิดเป็นแสนนะครับอันนี้เกิดขึ้นกับเจ้าของแล้วครับพี่น้อง นะครับ ก่อนพี่น้องสิโทษคนขับนะครับ อ่าว่าขับรถแนวนั้นแนวนี้นะครับอันนี้คือ ให้เบิ่งอายุของการใช้งานของรถนำซะก่อนครับพี่น้องเฮานะครับ เพราะว่าเขาเฮ็ดไว้เพื่อมีความเสื่อมแล้วครับพี่น้อง นี่ครับเปลี่ยนยางไหมครับนี่ เปลี่ยนตีนตะขาบใหม่ทั้งสองล้อเลยนะครับเพราะว่ามันไปขาดอยู่งานหน้าทั้งสองล้อนะครับ แล้วก็เปลี่ยน อ่าเฟืองขับเฟืองหยังครับพี่น้องมันได้เปลี่ยนประจำอยู่แล้วครับซุมนั้นครับ พวกเฟืองขับพวกรูเลอร์พวกลูกปืนรูเลอร์ได้เปลี่ยนประจำอยู่แล้วครับพี่น้อง อ่าจังยางนี่นะครับปีนี้นะครับก็ขับเองครับขาดสองเส้นเลยนะครับ อ่าขาดก็ขาดทางตรงบ่ได้บิดได้หยังครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วคนขับนี่ก็ สิมีส่วนบ่หลายนะครับกันขับรถดีอยู่แล้วคันเฮาเห็นว่าขับรถดีอยู่แล้วนี่ ถือว่าบ่มีส่วนเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าชิ้นส่วนของมันคือเบิดอายุนะครับพี่น้อง ชิ้นส่วนของ อาการใช้งานนะครับ เอามื้อนี้หลังจากที่เปลี่ยน อ่าอะไหล่นะครับ ยางก็ สามหมื่นสามพันหกร้อย นะครับสองเส้นก็ตกไป อ่า หกหมื่น หกหมื่นเจ็ดกว่าครับพี่น้องนี่ ตกไปหกหมื่นเจ็ดพันกว่านะครับ แล้วก็ใบมีดสามพันแปด อ่า สามพันเท่าไหร่พี่น้องผมก็จำบ่ค่อยได้ นะครับมันสิลงสามพันกว่านั่นแหละพี่น้อง นะครับ ก็ได้เปลี่ยนครับพวกลูกปืนต่างๆพวกลูกเลื่อยต่างๆเครื่องขับ สองข้างนะครับแล้วก็สกี สกีหรือว่าเหล็กประคองนะพี่น้องสองข้าง ข้างละสองตัวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบน้ำมันน้ำมันใหม่เบิด นี่ตกแสนแสนสองครับปีนี้นะครับแสนสองหมื่นนะครับ อ่าสำหรับรถทีมงานผู้ใหญ่บ้านสมบัตินะครับ แต่ว่า ก็บ่แม่นว่า นะครับพี่น้องบ่แม่นว่าบ่ได้โทษอิหยังครับ รถเขาเฮ็ดมาดีเลยครับรถเฮ็ดมาดีเลยแต่ว่าอายุการใช้งานซุมื้อนี้มันมีครับ บ่ว่ารถหยังบ่ว่าเครื่องจักรหยังครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็คือมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องของเราฟังนะครับก่อนที่ อ่าซ่อมหนักๆนี่ก่อนสิโทษคนขับเนี่ยให้ เบิ่งระยะเวลาการใช้งานรถเฮานำนะครับ กับการ อ่าเกี่ยวพันกันกับข้าวล้มดิน แห้งบ่แห้งนะครับสำคัญเลยเด้อพี่น้อง นี่คันดินนุ่มๆจังซี่นะครับนี่เดี๋ยวผมให้เบิ่งดิน ดินซุ่มๆนุ่มๆแบบนี้นะครับ บ่ห่างง่ายหรอกครับพี่น้องยางก็สิ สี่ปีห้าปีอยู่ครับ แต่ว่าคันดิน พื้นที่แก่นๆแข็งๆนะครับ เรียบร้อยครับบ่โดนครับ ปีสองปีนะครับแล้วก็พวกรูเลอร์ลูกปืนบ่ต้องห่วงครับซุมนั้นเปลี่ยนอยู่แล้วครับ อ่าคันดินแข็งนี่ เปลืองซุอย่างครับพี่น้องดินแข็งนี่ แม่นเขาตั้ง กะยาครับพี่น้องดินแข็งก็เกี่ยวบ่ดีคือกันครับ อันนี้มันเขาล่มแน่กะยา ล่มแน่บ่ล่มแน่แต่ว่าดินนุ่มก็เกี่ยวดีครับพี่น้อง นี่ครับ ดีซีเก้าสามครับ มันเป็นรถหนักนะพี่น้องสามตันกว่าครับหนักสามตันกว่า คันยางได้ขาดเลย พุดลงเลยครับพี่น้องพุดลงเลยเลย อ่า บ่เตือนเฮาเลยครับเพราะว่ามันเป็นรถหนักนะครับ นี่หลังจากที่เปลี่ยนยางใหม่แล้วก็ ขับดีครับพี่น้อง พื้นที่ก็นุ่มดีนะครับ พาพ่อแม่พี่น้องของเข้ามาเกี่ยวเขาครับมื้อนี้เกี่ยวเขามะลินะครับเดี๋ยวนี้เขามะลิราคา ที่ตลาดกลางข้าวพืชไร่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องนะครับอำเภอยางตลาดนี่ ราคาอยู่ที่สิบสองบาทยี่สิบครับ ราคาดีดีพี่น้องแล้วก็อยู่กับคุณภาพเขานำเด้อพี่น้องเด้อ โอ้เต็มแล้วครับนี่ เจ้านี้เฮ็ดหน้ามันครับนี่ อ่าคุณพานุมาตรนี่มือเป็นหน้าเจ้าของ อ่าโชเฟอร์ขับรถครับพี่น้องโชเฟอร์ขับรถมือสองครับ ของทีมงานผู้ใหญ่สมบัติครับ นี่ครับเฮ็ดหน้าหมานครับทุกทงเลยทงเราเนี่ยไปเกี่ยวเนี่ยของเพิ่นนี่ไปเกี่ยวทงใดนี่หมานบักคักครับนี่ อันนี้เห็นบ่ครับพี่น้องเกี่ยวมาประมาณสองไร่กว่านะครับได้แล้วครับนี่ สองอุ้มแน่นๆแล้วครับนี่ ห้องอีกอีกอีกแล้วครับ เทแล้วอุ้มหนึ่งครับพี่น้อง นี่ราคาราคาเอาย้ำอีกทีหนึงครับพี่น้องเป็นตะเกียวเป็นตะมันคืออย่างนี้ครับที่ดี สิบสองบาท ยี่สิบสตางค์ครับเมื่อวานนี่เขาผู้ใหญ่บ้านครับพี่น้องครับไปขายเมื่อวานนี่ครับวันที่ ยี่สิบครับยี่สิบพฤศจิกายน ได้สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ครับนี่เพราะว่าเขามันงามครับ อ่าโอเคครับพี่น้องครับมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องเข้ามา เว้าสู่ฟังในการซ่อมรถนะครับซ่อมรถราคาแสน ขึ้นนะครับโอ้แม่นอีดีพี่น้องเนาะ นะครับผมก็ อ่าขอบคุณไปทาง บัตรเครดิตของ เอส เค แอล นำนะครับพี่น้องนะครับพอผมไปเฮ็ดบัตรเครดิตผ่าน วงเงิน ห้าหมื่น นะครับผมก็ได้ อ่าเงินจำนวนนั้นนะครับมาซ่อม มานะครับเปลี่ยนยาง แล้วก็เปลี่ยน อ่าหลายอย่างอยู่ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ ขายข้าวครับพี่น้อง ขายข้าวเจ้าของนะครับมาเปลี่ยนยางอีกเส้นหนึ่งครับ น้ำมันแพงครับพี่น้องครับอยู่บ้านผมนี่เกี่ยว ในราคาข้าวใหญ่นี่เจ็ดร้อยครับข้าวดอที่ผ่านมานั่น หกร้อยครับบ่บ่มีหยังหรอกครับค่าเกี่ยวครับ เฮ็ดเฮ็ดไปด้วยความ อ่ารักเฮ็ดใจใจรักครับแล้วก็ อ่าด้วยความ ว่าภาคภูมิใจว่าเจ้าของ มีรถเกี่ยวพะนะพี่น้องนะครับความรู้สึกนึกคิดมันเป็นจังซั่นไหม นะครับก็เลย นะครับมาเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องของเราฟังนะครับคันสิให้ รวยก็คือ อ่าเบิดงวดพุ่นละพี่น้องนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้ปีนี้ซ่อมหลายครับ ซ่อมแฮงพี่น้อง นะครับ ครับกับพาพ่อแม่พี่น้องของเฮามา เกี่ยวข้าวครับมื้อนี้ครับ อ่าคือว่านะครับพี่น้องครับคัน อ่าอย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับพี่น้องเฮาครับ อ่า ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับสวัสดีครับ